ดีครับผมรู้สึกว่าดีแล้วก็แต่ว่าก็ผลอาจจะไม่ตามไม่ได้เป็นตามที่ต้องการก็แพ้ไปอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะครับมาตรฐานตัวเองสูงขึ้นด้วยแล้วคู่แข่งก็เองก็มีมาตรฐานที่สูงขึ้นด้วยครับประมาณนั้น
ประสบการณ์ที่เราได้ครับจากการมา Red Bull Dance Your Style ในฐานะแชมป์ประเทศไทยถึงสองสมัยติดต่อกัน
คิดว่าแน่นอนเลยมัน พอมาแข่งรอบ World มันก็เป็นอีก feel หนึ่งอย่างที่จะบอกว่าแบบ บางที เราต้องออกมาด้านนอกเพื่อเจอความจริงที่มันยากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งผมคิดว่ามันก็ดีครับตัวผมเองก็ชอบแบบอะไรที่มันท้าทายแล้วก็แล้วก็ happy ครับกับเราที่เกิดขึ้นใช่
จากนี้ค่ะคิดว่าตัวเองต้องปรับตรงไหนจุดไหนบ้างคะจากการจบการแข่งขัน
คิดว่าน่าจะ ประสบการณ์มากกว่าผมว่าเพราะเพราะว่าผมมั่นใจว่าอย่างวันนี้รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีแล้วครับแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยตัวเองไม่ได้แย่เลยอย่างเงี้ยคิดว่ามันคือประสบการณ์แหละที่เราต้องเก็บมันไปเรื่อยๆแล้วก็พัฒนาส่วนอื่นไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้มีแบบว่าต้องทำสิ่งนั้นเพิ่มเป็นเฉพาะนะแต่รู้สึกว่าแบบโดยรวมซะมากกว่า มานั้น
มีโอกาสปีหน้าจะกลับมาอีกไหม
อะไรนะครับ
มีโอกาสปีหน้าจะกลับมาอีก
มีโอกาสปีหน้าถ้าไม่ติดอะไรจะมาครับ ใช่
น้องๆหลายคนดูอยู่ที่ประเทศไทยครับ แล้วก็น้องๆหลายคนก็อาจจะอยากได้โอกาสนี้ในอนาคตเหมือนกัน จะฝากอะไรให้กับทุกคนที่อยากมารายการนี้ในอนาคตครับ
ก็ Red Bull Dance Your Style Thailand นะครับก็จะมี Qualify ทุกปีครับใช่ครับก็อยากให้ใครสนใจก็มา Qualify กันผมคิดว่ามันเป็นอีกอีกหนึ่งประสบการณ์ใหม่กับการแข่ง Battle ด้วยครับผม
สิ่งที่คนที่จะมารายการนี้ได้ต้องมีคืออะไรครับ
อะไรนะครับ
สิ่งที่คนที่มารายการนี้ได้ต้องมีคืออะไรครับ
ผมว่าหนึ่งเลยคือรักการเต้นครับสองเลยคือความมั่นใจครับ นอกนั้นจะแพ้ชนะผมว่าอย่าไปนึกถึงแบบเราต้องมาก่อนเราจะได้รู้ว่าตัวเองควรทำอะไรเพิ่มเติมใช่ครับ
มากครับ
ขอบคุณครับ
ฝากอะไรถึงคนที่สนับสนุนเรามาจนถึงจุดนี้บ้างครับ
ก็ขอบคุณ Red Bull Dance Your Style Thailand อย่างแรกเลยครับใช่แล้วก็ขอบคุณ รอบทั้ง World ด้วยขอบคุณทุกสนับสนุนเลยครับทั้งกำลังใจของคนประเทศไทยทุกๆอย่างเลยครับขอบคุณมากครับ